สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
รถกระบะมือสองสภาพสวยนะคะ มาด้วยราคาตัดเงินสดค่ะ คันนี้นะคะ Isuzu D-max สีดำค่ะทุกท่านรถปี ศูนย์เจ็ด มีคอกสแตนเลสพร้อมนะคะ พร้อมใช้พร้อมประกอบอาชีพกันได้เลย ไปค้าขายไปบรรทุกได้สบายค่ะทุกท่าน เป็นรถบ้านมือเดียวด้วยนะคะ เครื่องดีช่วงล่างดี แอร์เย็น เล่มทะเบียนพร้อมชุดโอนมีให้ครบ รถบ้านมือเดียวค่ะ โครงสร้างตัวถังเดิมๆ น็อตไม่ขยับค่ะ ราคาเงินสด หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เกียร์ธรรมดากระจกไฟฟ้าพวงมาลัย power เรือนไมล์ขึ้นครบค่ะ ใช้งานวิ่งได้สบายทางใกล้ทางกลางเดินทางได้นะคะ ท่านใดสนใจคันนี้นะคะ ต้องการรถสไตล์เดิมๆนะคะ สนใจโทรคุยกันได้ค่ะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป รถอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีค่ะ ติดต่อนัดหมายล่วงหน้าและไปดูไปทดลองขับด้วยตนเองนะคะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่าน คันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดห้า ดี ดี ไอ นะคะ สวยดูดีประหยัดค่ะทุกท่าน แอดมินใส่ช่องทางการติดต่อผู้ขายไว้ให้ใต้คลิปเพื่อจะได้เป็นประโยชน์กับทุกๆท่าน ในวันนี้ต้องลาไปก่อน กดไลค์ กดติดตามกันด้วยนะคะ หรือจะคอมเมนต์ไว้ทักทายกันก็ได้เช่นกัน สวัสดีค่ะ